โอเค มาแกะกันนะครับ นะครับ <laughs> ไม่มีแรงดึงไม่ออก โอ้ยดึงออกแล้วโอ้ยสุดยอดสุดยอด ผมเพิ่งเคยแบบซื้อการ์ดเป็นกล่องเงี้ย ปกติเล่นการ์ดไทยไง การ์ดไทยเป็น starter deck ไง กับ booster deck มันไม่มีโอ้อะไรเนี่ย มีของแถมมาให้ด้วยคุณ สุดยอดอีโซ สุดยอด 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 นี่อะไรเนี่ยไม่ค่อยสวย ซองใส ให้ซองใสมาด้วยซองใสสำหรับใส่น่าสนใจดี น่าสนใจดีนะ แต่ว่าซองใสผมว่าวางอย่างนี้มันบางทีมันดูยากนะ คือเรา <laughs> คือถ้าวางในเนี้ย ในนี้เลยอ่ะ บางทีเราแบบแกะออกแล้วมันอาจจะ เผลอทิ้งไง มันอาจจะเผลอทิ้งไปก็ได้เนี่ยผมว่า มันน่าจะมีที่เก็บพวกซองที่น่าดีกว่านี้หน่อยนะ เนี่ย แล้วก็พวกซองมัน เนี่ยมันใส่มาอย่างเงี้ย <laughs> บางทีมันเก็บไอ้เนี่ย บางทีมันอาจจะเผลอทิ้งไงนะครับ เดี๋ยวเราเอาซองเก็บก่อนนะแป๊บนึง โอเค เหมือนเสียงจะไม่มีปัญหา งั้นเดี๋ยวเรามาแกะ โยตัวหลักของเราแล้วกันนะ พระเอกของงานนี้ ไหนดูซิ เราว่ากล่องมันแข็งแรงดีนะ จริงๆ ว่าไงเหมียว โอเค เดี๋ยวขอลองดูใกล้ๆนะ โอ้โห ดูหรูดูแพง <laughs> ดูหรูดูแพงสุดไปเลยอ่ะ น่าดูหรูดูแพงสุดไปเลย โอเค มานับซองกันก่อน โอ้หนา หนามาก ซองสวยจนอยากเก็บเลยอ่ะ <laughs> ซองสวยจริงๆ ซองสวยจริงๆ นับดูก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบนะครับ 10 ใบ เอาละ ขออีโซสักใบนะ การันตี อยากได้อีโซนะครับ อยากได้อีโซสักใบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราพยายามแกะซองให้มันไม่ขาดแล้วกันนะ อยากเก็บซองอ่ะ ซองสวย โอ้ เหมือนคนออกแบบเขารู้ใจอ่ะ <laughs> ทำซองมาแกะง่ายมาก โอเค มาดูกันครับ มันน่าจะอยู่ด้านหลังมั้ง ตัวอาร์ตอะ อาร์ตน่าจะอยู่ด้านหลังนะ ไอ้ขี้แกะไม่ออก <laughs> มันแกะง่ายแหละ แต่ว่า มันดึงไม่ออก โอเค ใบแรก ก็เป็นอะคริลิกเลย ผมเห็นละเหลืองๆ ผมแกะได้ละ มันเป็นใบอะคริลิกเลย น่าจะควีนเปล่าวะ ขอลิงลิงได้ไหมอะ อยากได้ลิงลิงมากกว่า คำตอบก็คือ อาฮูฮะ โอเค สีเหลืองๆเหมือนกัน โอเค ถือว่าอาฮู มันเป็นแบบอะคริลิกอะ เหมือน stand ตั้งเลยคุณ เหมือน stand ตั้งมากกว่าการ์ดอะ ถ้าถามเรานะ คือมันทนทานเกินไปด้วยซ้ำ <laughs> แอบเสียดายด้านหลัง ด้านหลังมันไม่มีอะไรเลย มันโล่งๆอ่ะเสียดายนิดนึง แต่ว่าสวยดีนะ อาฮูครับก็ไม่แย่อาฮู จริงๆก็บวยๆอ่ะ <laughs> บวยๆอ่ะพูดปลอบใจตัวเองไปงั้น โอเค มาดูใบต่อไปนะฮะ ต่อไป อ๋อเป็นใบหนาอย่างนี้เลยเหรอโอเค เป็นใบหนาแบบหนาทุกใบเลย เห็นแม่ค้าบอกว่ามันหนาแต่ไม่นึกว่าหนาขนาดนี้ไง รุ่นเงิน นี่อะไรทำไมมันมีชีฟีด้วย อุ้ยอีโซอีโซอีโซ โอเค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  ดีใจดีใจดีใจมากอีโซ นะฮะ ชอบอีโซมากเลย โอ้ยโอเควันนี้นอนหลับแล้ว โอ้ยสวยมากสวยมากสวยมากดู detail โอ้ยอีโซอ่ะคุณ <laughs> มีของเอาไว้ถ่ายรูปแล้วนะฮะมีของไว้ถ่ายรูปแล้วอีโซนะครับ โอเค มาดูซองที่เหลือว่าเป็นยังไงนะ เห็นเขาบอกว่าเขาการันตี art ไอตัวเนี้ยแค่2ใบนะ ไม่รู้ว่าที่เหลือเป็นยังไงนะ อ่ะมาดูนี่ อันนี้ก็ยังหนาแฮะ อะไรอะฟอยฟอย ชึบ โอ้ nice nice แบบ devil โอเค มาดูซองต่อ ผมเข้าใจแล้วทำไมเขาขายกันแบบ70-80 บาท มันเป็นอะคริลิกเลยนี่เอง ก็ควรจะแพงแหละนะ อ่ะสองนี้ ถามว่าอยากได้อะไรต่อเหรอ อยากได้ลินหลิงอ่ะกับโลลี่ละมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะครับ โกดเบดก็ดีนะโกดเบดก็ดี โอเค ชึบอุโลลี่สวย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  หมาป่านะครับ โอเค อ่ะต่อเลย เอาจริงได้อีโซมาก็ happy แล้วอะ <laughs> คุ้มเงินละจริงๆนะฮะอ่ะต่อไปต่อไป นี่หรอก เรารู้แล้วถ้าเป็นใบอย่างเงี้ยใบวิบัติอย่างเงี้ยคือมันน่าจะเป็น art ฮาโลวีนมั้งนะ ฮาโลวีนรอบนี้ได้ อาฮูครับผมไอ้เหี้ย อาฮู2ใบเลยอะเดี๋ยวนะ อาฮู2ใบ <laughs> นี่มัน box of อาฮูใช่ไหมเนี่ยอาฮู2ใบเลยนะฮะ box of อาฮูนะครับ แฟนอาฮูน่าจะชอบบล็อกนี้นะฮะ ส่วนผมไม่อะนะฮะ แต่ผมไม่ได้อินอาฮูขนาดนั้น โอเค โอ้เป็นซีน เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็น PV ของโรลี่กับนัวนัวครับ กูจำเงาได้ <laughs> ผมจำเงาได้ นะฮะ ความจำดีมากจำเงาได้นะฮะ ก็เป็นคู่อวยเราอะนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ทำไมกล้องมัน ดูไม่ค่อยดีเลยเว้ย คู่อวยเรานะฮะ อันนี้ดีใจ อ่ะซองต่อไป นะครับ ซองต่อไปซองต่อไป ดึงไม่ออกอีกแล้ว ชึบ มันมาเดาก่อน อันนี้มันเห็นอะมันคือชีแอนกับลัวนะครับ นะชีแอนกับลัวนะครับ เป็นชีแอนตอนเด็กด้วยนะ ชีแอนกับลัวนะครับ นึกยากอะโอเค อันนี้ ชินยา ชินยากับอาฮูนะครับ ชินยากับอาฮู ซองนี้มันมีแต่อาฮูจริงนะเนี่ย อ่ะโอเคเหลืออีก2ซองครับสำหรับแพ็คแรก ซองนี้มันมีแต่ชินยาจริงๆนะเนี่ย ชินยากับอาฮู โอเค X นะครับใน OP นะฮะ ซองสุดท้ายของบล็อกแรก ลิลิงใช่ไหมเนี่ย โบคือว่าลิลิง <laughs> โอเคถือว่าดีได้ตัวอวยตัวหนึ่งนะฮะแผ่นใสเลย ก็ผลประกอบการซองแรกนะฮะมาดูกัน สวยนะ เป็นแผ่นใส10ใบเลย ใสแบบดูดิ คุณดูดิ ขนาดวางตรงๆแล้วมันแบบทะลุอีกด้านหนึ่งเลยนะแผ่นใสมากนะครับ ก็ใบแรกนะฮะ ดีใจที่สุดก็คืออีโซนั่นแหละนะ ตัวอวยนะครับ ตัวอวยอีโซ วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็อาฮูนะครับอาฮู2ใบ ไม่รู้ว่าทำไมออกมาเยอะแยะ <laughs> อาฮู2ใบนะครับ แล้วก็โรลินะครับ เป็นฮาโลวีนกับ คู่ โลนัว <laughs> โลนัว โลนัวโนริแล้วแต่จะเรียกอะนะฮะ แล้วก็ไนท์ อาฮูอีกใบหนึ่งนะฮะ ลัคกี้ชีแอนนะครับ X แล้วก็หลินหลิงนะฮะ ซองหน้าขออีโซเยอะๆได้ไหมแต่ไม่เอานี่ซ้ำนะขี้เกียจละแม่ง แบบไม่อยากได้ซ้ำอะใบเนี้ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอเก็บซองแรกนิดนึง อ่ะมาดูนี่ครับ ซองที่2เรานะฮะ กล่องที่2สนุกดีเหมือนกันนะการเปิดแพ็ค unbox แบบนี้ ปกติเราเล่นแต่การ์ดออนไลน์ไงตัวนี้ไม่ค่อย ได้ไปเล่นข้างนอกกับคนอื่นละไม่ค่อยได้เล่นการ์ดจริงละ นะ แต่เขาก็ใจกล้าดีนะทำกล่องแบบเนี้ย <laughs> ทำกล่องแบบดึงออกได้เลยอย่างเงี้ย ไม่กลัวหล่นไม่กลัวหล่นเหรอ นะครับ ขออะไรก็ได้ที่มันไม่ซ้ำกับ2บล็อกที่แล้วอะ ดีสุดคือลินหลิงกับโลลิ ไม่เอาอาฮูละพอละอาฮู โอเคมาลุ้นการันตีกันนะฮะ SAR ขอละไม่ซ้ำนะ อย่าซ้ำนะ ผมปวดหัวต้องไปหาแรกนะ อย่าซ้ำนะเออ ชึบ เฮ้ย ควีนเหรอ ไม่เอาอาฮูนะ X โอ้สวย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  โอเคโอเคถือว่าดีถือว่าดี มา อีกใบหนึ่ง ไอพวกอะคริลิกอะผมไม่ซีเรียสหรอกถ้ามันจะซ้ำอะแต่ว่า ไอใบการันตีเนี่ยขอละอย่าซ้ำนะฮะ อย่าซ้ำ ลินหลิงได้ไหม ลินหลิงได้ไหม ใครอ่ะ นี่น่าจะลิตเติ้ลจอห์นนี่นะครับสีแบบนี้ โอเคลิตเติ้ลจอห์นนี่ ถือว่าตามเป้านะ ไม่ซ้ำนะฮะถือว่าตามเป้า แต่สำหรับเราไม่ซ้ำนี่คือโอเคแล้ว <laughs> ไม่ซ้ำคือบุญแล้วนะฮะ ไม่ซ้ำคือเป็นบุญละนะฮะ เดี๋ยวเอ็กกับอีโซมาก็สวยดีนะครับ แต่ทำไมมันได้แต่ตัวแบบ tier ล่างๆวะ โอเค เอา <laughs> เอาหูอีกแล้ว พอได้แล้วโอ้โห โอ้โหเอาหู4ใบแล้วคุณ อะไรครับเนี่ย เอาหูออกเยอะเกินอ่ะ พอแล้วนะเอาหูนะไม่ต้องมาแล้วนะ ตอบ ควีนโอเค ก็ดี ชวบ อุโกอีโซอีโซ เย้อีโซดีใจดีใจใจฮ่าฮ่า นี่แหละของดี เอาจริงได้อีโซไปเดียวก็คุ้มแล้ว <laughs> ขออีกได้ปะ โอ้โรลี่อีกแล้วซ้ำเลยฉากเดิม <laughs> ฉากมีเยอะแยะเอาฉากเดิมอีกแล้ว ซ้ำสองใบเนี่ย เสียดายนิดหน่อยซ้ำสองใบ คือเราไม่ค่อยอยากได้ซ้ำอ่ะแบบว่า นี่อะไร ขอเดาก่อนชินยาอีกแล้วเหรอเอาไม่อันนี้โกดเบดนะตอนเจอกับ ช้างหลาง ช้างหลาง แกะไม่ออก โอเค Little Johnny ใน PV นะฮะ อ๋อไม่ PV ฮะอันนี้ตอน16ตอน16นะ เริ่มใส่ไม่ได้แล้ว <laughs> เริ่มใส่ไม่ได้แล้วการ์ดเยอะ ตอนแรกอะเรานึกว่ามันจะใหญ่แค่ nice ก็ดีนะ nice ตอนแรกเรานึกว่ามันจะใหญ่แค่ไอตัว สุ่ม2ใบอะการันตีอะ แต่ไม่นึกว่าที่เหลือ จะขนาดเดียวกันเลยเว้ย สุดท้าย เดลิงปะเนี่ย ท้องฟ้าแบบนี้ เอาใหม่ฉากเอ้ยอีโซนี่ โอเคอีโซดราก้อนบอยนะฮะเป็น ฉากใน PV อีกใบหนึ่งโอเค หมดแล้วครับ ขอเรียงอีกสักครู่หนึ่งนะครับ หมดเกลี้ยง สิ้นเนื้อประดาตัว เริ่มจาก SR นะครับ SR ก็4ใบนะฮะ ESO X Little Johnny อาฮูนะครับ ต้องเรียกว่าดิจอห์นนี่ดิเดี๋ยว <laughs> เป็นเนื้อเรื่องยังไงว่าเรียก Little Johnny เนี่ยอันนี้เป็นดิจอห์นนี่นะครับ สะกดลงท้ายด้วย E I I E นะฮะ Johnny เพราะมี2จอห์นนี่นั่นเองนะฮะ โอเค มาดูแบบแยกตัวละครบ้างนะฮะนับแบบแยกตัวละครนะ อีโซ3ใบครับ ก็ SAR ม้าเอาจริงนะตอนเห็น art นี้ครั้งแรกอะ ทำให้นึกถึงไอ้นี่เลยทีม deck ใน Yu-Gi-Oh! Arc 5อะชื่ออะไรนะ Phantom Knight ป่ะPhantom Knight <laughs> มันถือไอตัว Exceed อะ feel นั้นเลย อันนี้ของแถมนะฮะน่าจะมาจากบล็อกขาวนะนี้ ก็สวยดี art หลัก มาดูอันที่มัน ได้เยอะสุดๆนะฮะ เอาฮูครับ <laughs> ของแถมแผ่นซีดีนะฮะ แล้วก็อะคริลิกซ้ำ2ใบซ้ำใบหนึ่งนะ อะคริลิกของฮูแล้วก็ซีน ไม่รู้ออกทำไมแยะนะ คือก็ไม่ได้เกลียดอาฮูแต่ว่า มันออกเยอะไปอะผมไม่ได้ชอบหมาขนาดนั้นนะ <laughs> ก็2ใบครับ Little Johnny 2ใบ X 2ใบเหมือนกันนะ X นี่ถือว่าสวยนะ สวยทุกใบเลย สวยทุกใบเลย หลัวลี่ หลัวลี่ หลัวลี่ได้มาเยอะอยู่นะ 5ใบนะ ถือว่าดี art ที่สวย art ปีใหม่แล้วก็สวยมาก แล้วก็ art แถม อันนี้ก็น่ารักดีนะฮะ ฮาโลวีน แต่งงว่าทำไมไอ้นี่มันซ้ำอ่ะ หรือมัน <laughs> ไม่มี art อื่นแล้วเหรอ ทำไมมันใช้ภาพเดียวกันวะ สงสัยนิดหน่อย ใบก็เป็นซีนนะครับ ใน PV ดากอนบอย อีโซ นะฮะ โรลิ หนึ่งใบครับ โกดเบด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 20 AC นะฮะ 20 AC ฉากพบกันครั้งแรกนะฮะ 20 AC อ่ะ ชิแอน ใบเดียว ใบเดียวแบบเหงาๆนะฮะ ควีน 2ใบครับ เป็นควีนฮาโลวีนกับ อันนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นไนท์นะฮะ ไนท์ใน PV กับไนท์ฮาโลวีนนะครับ มีลิงลิงใบหนึ่งนะฮะ <laughs> อันนี้ลิงลิงฉากแบบ ฉากเห็นไนท์กระโดดด้วย <laughs> อย่างฮา ก็ รู้สึกว่าคุ้มอยู่นะ คุ้มพอสมควรเลย คุ้มพอสมควรเลย เดี๋ยวผมถ่ายแยกใบอีกทีนึง เพราะว่าถ่ายผ่านวิดีโอมันดูอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ ก็ ขอบคุณที่ดูครับ นะ รอดูคลิปใหม่ด้วย คลิปใหม่น่าจะเล่าถึงสมาพันธ์และพวกข้อมูลหลักๆ สมาพันธ์ Touch Value Fear Value อะไรเงี้ยนะฮะ พวกนั้นนะครับ เจอกันจ้ะ แล้วเจอกันครับผม เดี๋ยวนะทุกคน ผมเพิ่งรู้ว่ามันต้องแกะไอ้นี่ออกด้วย แผ่นพลาสติกนะฮะ พอแกะแผ่นพลาสติกออกแล้วเนี่ย สวยขึ้นเยอะ คุณดู เห็นปะโอ้โห เงาวับ เงาวับ <laughs> มันมีแผ่นรองด้วย ผมเพิ่งเห็น เนี่ยเงา สะท้อนเงาเลยเห็นไหม สะท้อนแสงเลย สวย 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 สวยมาก พอแกะที่เคลือบออกอะความสวยมันคนละเรื่องเลยเว้ย เห็นนะ เห็นความต่างปะ แบบหูเงาชัด วับวับวับนะ ไม่ธรรมดา หูแบบ <laughs> สวยตาแตกนะฮะ อีโซ สวยตาแตกเลย โอเค เอาหูนะครับ ก็ประมาณนี้ แกะด้านหน้าออกก็สวยกว่าเดิมอีกแค่ตายอะ <laughs> วิบวับเลยทีเดียว โอ้โห เท่มาก ประมาณนี้